ความรับผิดชอบของข้าราชการสองฝ่ายแตกต่างกันนะครับก็คือข้าราชการฝ่ายการเมืองก็จะต้องรับผิดชอบต่อพวกเราพี่น้องประชาชนทำข้อตกลงกันไว้มีสัญญงสัญญากันไว้นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำตามนั้นก็จำเป็นจะต้องเรียกร้องความรับผิดชอบส่วนข้าราชการประจำก็ส่วนใหญ่ก็จะรับผิดชอบต่อข้าราชการการเมืองก็คือเป็นผู้ที่ดูแลในชั้นนโยบายเช่นรัฐมนตรีต่างๆเพราะงั้นข้าราชการประจำก็ควรจะรับทราบแล้วก็ลงเอาไอ้ข้อเสนอนี้ลงไปปฏิบัติด้วยนะครับเพราะงั้นอันนี้อยากจะเชียร์จริงๆถ้าเกิดมันเป็นผลดีจริงๆอยากจะให้ทำเหมือนกับแล้วก็ทำให้น่ารักเลยนะครับมีข้อเสนอมีอะไรต่างๆไปแล้วก็ถ่ายรูปออกมาดูแบบว่าชัดเจนเป็นเป็นไอเดียใหม่ของการทำงานเชิงนโยบาย
ค่ะ อาจารย์พูดดักทางเอาไว้แบบนี้เนี่ย ถ้าหากว่าส่งตัวแทนมารับล่ะได้ไหม
ก็ตัวแทนมารับก็ขอให้เป็นอย่างที่ว่าครับเราอาจจะคุยรายละเอียดว่าถ้าฝ่ายฝ่าย
ค่ะ
ฝ่ายข้าราชการประจำอย่างน้อยที่สุดระดับไหนนะฝ่ายข้าราชการการเมืองอย่างน้อยที่สุดขอระดับไหนที่มารับนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับถ่ายบันทึกถ่ายคลิปเก็บไว้
อ่า ค่ะ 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 ข้อที่สามค่ะอาจารย์
ข้อที่สามเรื่องกรรมการเนี่ยครับผมคิดว่าเรื่องกรรมการเนี่ยต้องพยายาม ขออนุญาตใช้คำนี้ก่อนนะครับเหมือนกับเราวางวางแพลตฟอร์มหรือวางวิธีการในการที่จะติดตามความคืบหน้าของทุกกรรมการเอาไว้ทำยังไงที่เราจะรู้ว่ากรรมการอนุชุดนี้ประชุมแล้วผลออกมาว่าเป็นยังไงอนุชุดนี้นัดแล้วทำไมเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับไอการการออกแบบการติดตามเนี่ยจะสำคัญมากเลยนะครับซึ่งไอการออกแบบการติดตามเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกกับรัฐบาลว่าเอาจริงนะและเราแล้วคุณถ้าคุณเบี้ยวคุณต้องตอบคำถามอนุชุดไหนเบี้ยวก็จะต้องตอบคำถาม
ค่ะ ไอ้ระบบออกแบบระบบการติดตามเนี่ยทำยังไงคะ
อันนี้แหละครับยากนิดหนึ่งแต่ว่าแต่ว่ายินดีที่จะลงลงมือปฏิบัตินะครับว่าร่วมกันนะฮะเพราะเราก็อยากจะทดลองเหมือนกันนะรูปแบบมันก็อาจจะเป็นว่าตอนนี้มีกี่อนุนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราต้องการเห็นปลายทางคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วขั้นตอนในวันแรกที่เราประชุมเนี่ยได้อะไรคืบหน้ามา
ค่ะ
แล้วก็ครั้งต่อไปเมื่อไหร่นะฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
เห็น เห็นตัวอย่างใน ในบางประเทศมี policy tracking
ครับ
เป็นลักษณะแบบนั้นได้ไหมคะใช้ระบบดิจิทัลมาติดตามกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะ ป้อนข้อมูลไปเลยเห็นก๊อฟบอกว่าคนรุ่นใหม่ของ พีมูฟกำลังเตรียมจะทำอยู่ อ่าค่ะ อาจารย์มีอะไรต่อไหมคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาให้ก๊อฟเล่าไอเดียนี้ต่อค่ะ
ครับผม ครับทั้งทั้งสามส่วนแรกเอ้ยทั้งสามข้อนี้คือส่วนที่เราดีลกับรัฐบาลคือเราต้องบอกว่าโอเครัฐบาลมีตั้งคณะกรรมการเพราะงั้นกรรมการก็เราก็จะติดตามนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งเท่านั้นเองนะสามข้อนี้ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เราเรียกว่าคู่ขนานหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือทำแข่งกับรัฐบาลเราต้องพยายามที่จะทำให้ทั้งสิบข้อเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีคู่แข่งนะฮะตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมีคู่แข่งอยู่แล้วก็คือรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะก็คือเขาก็มีการรวบรวมรายช่องรายชื่อกันไปนะฮะมีการผลักดันนี่คือคู่แข่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องบอกกับรัฐบาลว่าถ้าคุณทำช้ากว่าคู่แข่งก็คือก็คือคุณไม่ทำนั่นเอง อ่าเพราะงั้นอันนี้ก็คือตอบว่าคุณจะจัดประชุมประชุมอะไรแต่คุณทำออกมาช้ากว่าคู่แข่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันไม่ได้มีเรื่องเดียวที่มีคู่แข่งบางเรื่องยังไม่มีคู่แข่งอ่าคราวนี้เราต้องมาคิดว่าคู่แข่งของรัฐบาลเนี่ยคืออะไร
แหมกำลังจะถามเลย คู่แข่งของรัฐบาลคืออะไรคะอาจารย์
ใช่ครับเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างก็คือเราถ้าในประเด็นที่เป็นร่างกฎหมายก็คือเราร่างแข่งเลยนะฮะแล้วเราก็บอกรัฐบาลเลยบอกเลยนะฮะว่าเราจะร่างให้เวลาเขานิดนึงนะฮะอย่าบอกว่าร่างเดือนหน้าอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ใช่นะครับคือถึงแม้เรามีอยู่แล้วเราก็อาจจะแบบว่าโอเคให้เขาสัก สามสี่ เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคุณแข่งกัน
ค่ะ
อ่าครับอันที่สองก็คือว่าเป็นไปในลักษณะของการทำในทางตรงกันข้ามก็คือการอภิปรายในสภาเลยครับอันนี้ก็เรียกว่ายืมมือฝ่ายค้านน่ะอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างเงี้ยครับเราก็พอจะคาดว่ามันจะเกิดขึ้นในสมัยประชุมรอบถัดไปเพราะงั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นตัวบอกว่าคุณรับปากแล้วไม่ได้ทำขับเคลื่อนเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะไปบอกกับทางฝ่ายค้านเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าคือถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ตามระดับนี้เนาะแปลว่าคุณกำลังจะต้องไปเจอการถามในสภานะครับส่วนที่สามก็คือการใช้ความเป็นพรรคการเมืองนี่แหละผมเห็นด้วยกับคุณไผ่
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเวทีพรรคการเมืองเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับแล้วก็คราวนี้เราพยายามที่จะเปิดมิติใหม่นะครับจริงๆแล้วทาง วีแฟร์ก็พยายามจะเปิดมิติใหม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือเชิญพรรคการเมืองมาพูดหลังเลือกตั้งนะครับทุกครั้งเราจะเห็นแต่มาพูดก่อนเลือกตั้งนะฮะวีแฟร์พยายามทำปรากฏว่ามีพรรคการเมืองมาสามพรรคทั้งสามพรรคเป็นพรรคฝ่ายค้าน นะครับก็เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เราเอาใหม่รอบนี้เราเอาจริงจังนะเราเอาไอ้จดหมายเชิญเนี่ยตอนไปเชิญเนี่ยเราถ่ายให้มันจริงจังเลยว่าว่าเราเชิญมาเพื่อที่จะมาตอบบนเวทีนี้นะครับแล้วถ้าเขาไม่ตอบก็ให้แบบว่ามีนับถอยหลังนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เวลาเราเวลาเราเราเอ่อไม่มาก็เราทุกคนก็ไปรู้กันในวันนั้นว่าเขาไม่มา
ค่ะ
สมมุติว่าเราจะจัดวันเสาร์อย่างเงี้ยนะครับให้ประมาณสักวันอังคารวันพุธเราบอกเลยขณะนี้พรรคที่ยังไม่ตอบรับมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นับถอยหลังเหลืออีกสามวันคุณจะตอบไม่ตอบนะฮะอะไรประมาณนี้ครับเพื่อที่จะกดดันให้มาตอบในในที่ประชุมพร้อมกันว่าตกลงแล้วคุณได้ทำอะไรนะฮะหรือพรรคการเมืองอื่นมีข้อเสนออะไรที่ดีกว่านะครับมันก็จะทำให้พวกเราเนี่ยได้ข้อเสนอเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นอันนี้คือส่วนที่สองที่เราเรียกว่าคู่ขนานหรือทำแข่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมผมอยากให้ย้ำว่าส่วนที่ทำแข่งเนี่ยอยากให้ดูทั้งสิบข้อเลยนะครับเพราะว่าคู่แข่งที่จะทำแข่งกับรัฐบาลแต่ละข้ออาจจะไม่เหมือนกันนะฮะอาจจะใช้กระบวนการที่แตกต่างกันเราต้องนั่งดูไปทีละข้อว่ากระบวนการเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่เราอาจจะเรียกว่าขยายผลนะครับส่วนขยายผลหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าถ้าพูดภาษาสมัยนี้เขาก็จะบอกว่าไปทำงานเชิงซอฟต์พาวเวอร์ไปทำงานให้คนแบบรู้สึกอินนะรู้สึกเข้าใจรู้สึกคล้อยตามนะฮะยิ่งกรณีที่เป็นเชิงร้อนเนี่ยเรา พักไว้แล้วด้วยหลักการข้อที่หนึ่งของทั้งหกข้อ คราวนี้เราก็ควรจะไปขยายผลนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมีหน่วยที่ไปขยายผล ผมยกตัวอย่าง พีมูฟ เนี่ยเขาก็รับผิดชอบเรื่องรัฐสวัสดิการ เขาก็ขยายผลได้ดีมากนะฮะ ตอนนี้เวลา พีมูฟ เชิญเนี่ยนักวิชาการชั้นนำของประเทศก็ยินดีมา ทีนี้เรื่องต่างๆเนี่ยเราจะขยายผลในในรูปแบบอย่างไรได้บ้างนะครับ เช่นชาติพันธุ์เราจะโอ้อันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ทำได้เยอะเลย
ค่ะ
เราจะทำในรูปแบบไหนนะอาจจะจัดงานกระจายกันออกไปเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยรับรู้รับทราบแล้วก็จะมาช่วยเราในการพูดเมื่อถึงจุดที่มันกำลังเป็นเรื่องที่เราต้องเจรจากับรัฐบาล
ค่ะ ค่ะอันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความขัดแย้งหรือว่าไม่ได้ไปกดดันแต่ว่าใช้ซอฟต์พาวเวอร์ทำให้เห็นคุณค่า
ครับ ใช่ครับ ครับ
ของประเด็นที่อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องชาติพันธุ์เห็นกรณีหลีเป๊ะเขาก็ทำในในส่วนหนึ่งด้วยนะคะซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็พี่น้องชาวปกากยอชาวกะเหรี่ยงก็ได้ทำอะไรทำนองนี้
ครับ
มีหลายๆประเด็นหลายๆเรื่องนะคะที่ที่ได้ใช้วิธีการแบบนี้อยู่ค่ะอาจารย์นำเสนอแล้วก็ให้คำแนะนำที่น่าสนใจทั้งเรื่องที่สามารถลงมือทำได้เลยแล้วก็เรื่องที่อาจจะร้อนๆหนาวๆสำหรับคนที่จะต้องถูกทำแข่ง
ครับ
อาจารย์จะเป็นคนหนึ่งที่แข่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับแน่นอนครับ คืองานเชิงนโยบายเมืองไทยเนี่ยที่ผ่านมาเราทำโดยการพึ่ง
ค่ะ เออ ค่ะ
รัฐบาลอย่างเดียวนะฮะอ่าตอนนี้เราก็คิดว่าเราตั้งใจที่จะทำแข่ง
ค่ะ
และเราก็อยากมีคู่แข่งที่ไม่ใช่รัฐบาลด้วยอ่าคืออันนี้พูดในนามพรรคการเมืองเราก็อยากมีพรรคการเมืองพรรคอื่นมาแข่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้เราสปีดได้ไวขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะทั้งตื่นเต้นทั้งฟังดูแล้วก็ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าเหนื่อยเลยนะคะ <laughs> สำหรับคนที่กำลังถูกถูกเอ่ยถึงโดยไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะเอ่อท่านอื่นๆมีมุมมอง